น้ำแบบ
น้องนี่ไปที่ไปหัวหินใช่ไหมบ๊อบ
ใช่
ตอนนั้นไปหัวหินด้วยอ่ะ
ใช่ไหมเมื่อวันเสาร์อะไปหัวหิน พี่เจออยู่
มีเป๊ปซี่15ใช่ไหมเอ้ยโค้ก
โค้ก15เดี๋ยวน้องมาอ่านโค้ก10 บาทน้องนะผู้หญิงด้านหน้าก่อน
โค้ก10 บาทด้วยใช่ปะ
เอาน้ำเขียว10 บาท
ไม่เอาวิปปิ้งครีมได้ค่ะเอาแค่นี้นะได้เลย จ้า ไม่ใส่อะไรเลยนะคะผสมเลยหรือลาวาดีคะวันนี้
ครับผมถือเลยนะ
ลาวานะคะ
ครับ สแกนได้เลยพี่ได้ สแกนกี่บาทก็สแกนได้ สีฟ้ากี่บาทดี10 บาทนะ
สแกนหน้านี้นะคะ
เอาน้ำเป๊ปซี่ผสม
10 บาทนะ ไปก่อนลูก
เอา
ขอบคุณครับ
เป๊ปซี่
จ๋า
เป๊ปซี่ผสมน้ำเขียว
ทำไมไม่ทักอ่ะไปช่วย
เอาโค้กผสมกับเป๊ปซี่ครับเป็นแก้ว10 บาทนะ
โอเค
สวัสดีครับ5 บาทนะจ๊ะ
ป๊อปป๊อปแล้วกันมานะไปยัง
ยัง
ยังเนี่ย
20นะคะใส่วิปครีมเพิ่มไหมคะ
นั้น 30 นะ
ไปเพิ่มได้เลยนะ
กี่แก้วกี่อะไรแม่ สองขวดนะ แม่เอาไปเลยหรือว่าเรา
ได้เลยค่ะ
สองขวดเลยนะ30นะลูก30พอ20ครับ แป๊บนึงนะ
พี่หญิงได้แล้วเขาหยิบให้นะ ขอบคุณค่ะ
ไปไหนเลย ต้อง
มาสั่งแล้วก็ไป
ต้องผสมเลยนะ ครับ